สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ กับผมครับหนิงสูงแรกครับ พบกันประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับ ที่ผมได้ให้ไปครับ เป็นฟุตบอลคู่อาร์เซนอลฟุตบอลครับ พบกับเอ็มจอนเดเลนครับ คู่นี้ก็มีประตูในครึ่งแรกครับ สองประตูครับ ยิงนาทีที่ สิบหก กับนาทีที่ สิบเจ็ด ครับ แล้วก็จบ เก้าสิบ นาทีที่เจ้าบ้านครับอาร์เซนอลฟุตบอลครับ เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ก็ทำกำไรกันไปได้ครับ สูงแรกก็กินเต็มมันไปครับ ยิง สอง ประตูในครึ่งแรกนะครับ ก็ยินดีกับท่านที่ติดตามครับ ก็ทำกำไรกันไปได้อีกหนึ่งวันครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ ก่อนอื่นครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ครับของเรานะครับ กลุ่มที่สอนทุกอย่างครับ ทั้งเรื่องการลงทุน ทั้งเรื่องการดูราคา แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาได้เลยนะครับ เราเข้าไปสอบถามมันได้เลยครับ รับฟรีครับ กลุ่มฟรีครับ รับจำนวนจำกัดนะครับ กลุ่มมหาสมุทรสองครับ กลุ่มมหาสนุกหนึ่งนั้นเต็มเป็นที่เรียบร้อยครับ ท่านที่สนใจครับ แอด ไอ ดี ไลน์ นี้ครับ แล้วทักเข้าไปได้เลยครับ บอกว่ามาจากช่อง YouTube ของผมครับ หนิงสูงแรกครับ กลุ่มฟรีครับ สอนเรื่องการลงทุน สอนเรื่องการคัดฟุตบอลครับ ไม่มีกลุ่มไหนสอนท่านแบบนี้แน่นอนครับ ในเรื่องของกลุ่มฟุตบอลครับ สอนกันแบบไม่มีกั๊กครับ ท่านสามารถคัดบอลเป็นได้ สามารถลงทุนฟุตบอลเป็นได้ตามแนวทางครับ ท่านที่สนใจครับ แอด ไอ ดี ไลน์ นี้ครับ เข้าไปได้เลยนะครับ บอกกันแบบไม่มีกั๊กนะครับ ฟุตบอลครับ ทั้งเรื่องการคัด ทั้งเรื่องอะไรครับ อยู่กันแบบพี่น้องครับ วันนี้ผมก็มีฟุตบอลตัว วี พี ของผมครับ หนึ่งตัวที่จะมาวิเคราะห์ให้ท่านได้ฟังนะครับ ฟุตบอลของผมคืนนี้ก็เป็นฟุตบอลเยอรมันลีเจนด์ครับ เตะเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับ คู่นี้ก็เป็นฟุตบอลระหว่างเจ้าบ้านครับ ดี เจ เค วินซิ่งครับ เปิดบ้านรับการเยือนของ เอส พี จี เอส พี วี จี จี ครับ แฮนโคเฟนครับ ไฮลิงครับ คู่นี้เตะเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับ ตามเวลาบ้านเรานะครับ คู่นี้เจ้าบ้านครับ แข่งมาเจ็ดนัดครับ ชนะห้าครับ ยังไม่เสมอแพ้ไปสองครับ ยิงได้สิบสี่ประตูครับ เสียสิบประตูครับ มีสิบห้าแต้มครับ อยู่อันดับที่สองครับ ฝั่งทีมเยือนนะครับ แข่งหกนัดครับ แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดครับ ชนะสอง เสมอสอง แพ้ไปสองครับ ยิงได้หกประตูครับ เสียไปถึงเก้าประตูครับ มีแปดแต้มครับ อยู่อันดับที่สิบสามครับ เรามาดูแรงจูงใจของเจ้าบ้านครับวันนี้ครับ ชนะครับ จะขึ้นเป็นจ่าฝูงก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้แต้มนำขออภัยครับ แต้มตามจ่าฝูงอยู่หนึ่งแต้มครับ ชนะวันนี้ก็จะนำจ่าฝูงสองแต้มครับ โดยที่แข่งก่อนนะครับ แรงจูงใจเจ้าบ้านนั้นค่อนข้างดี ส่วนแรงจูงใจของทีมเยือนก็ดีเช่นกันครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสามครับ ก็โซนท้ายตาราง ถ้าเกิดชนะนัดนี้ก็จะขึ้นมาอยู่อันดับที่แปดร่วมครับ เพราะว่าอยู่โซนท้ายตารางก็โอกาสตกชั้นก็มี เพราะว่าขยับขึ้นมาที่แปดก็ มันอยู่กลางตารางครับ ก็ปลอดภัยครับ ต้องเปิดเกมสู้ครับ มันไม่มีอะไรจะเสียครับ ส่วนเจ้าบ้านครับแรงจูงใจนั้นค่อนข้างดีกว่าครับ ชนะครับขึ้นจับฝูงก่อนครับ เรามาดูเรทราคากันบ้างครับ ฟุตบอลคู่นี้ครับ ราคาเปิดมาครับเจ้าบ้านต่อครึ่งครบลูกครับ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ จ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้าน ศูนย์จุดเก้าห้า ครับ จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือน ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ราคาปัจจุบันครับก็ยังต่อครึ่งครบลูกอยู่นะครับ จ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้าน ศูนย์จุดเก้าแปด จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือน ศูนย์จุดแปดแปด ครับ ตามราคาแฮนดิแคปก็ ขยับน้ำฝั่งทีมเยือนลงครับ ก็ทีมเยือนก็มาสู้ครับ เพราะว่าอยู่ท้ายตารางครับ ตามที่ผมบอกไปข้างต้นแล้ว เรามาดูราคาสูงครับ เปิดมาสูง สองจุดเจ็ดห้า ครับ จ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดแปดแปด จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับ ราคาสูงปัจจุบันครับ ขยับขึ้นมาเป็นสูงสามนะครับ จ่ายน้ำฝั่งสูงครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดสาม ครับ เจ้าก็ให้ความสำคัญกับราคาสูงครับ เพราะว่าราคาสูงขยับขึ้นครับ เรามาดูทางด้านราคาพูกันบ้างครับ ราคาพูเปิดมาจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด เสมอจ่าย สามจุดเจ็ดห้า และทีมเยือนชนะจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ครับ ราคาพูปัจจุบันครับ จ่ายเจ้าบ้านชนะที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด เท่าเดิม เสมอจ่าย สามจุดแปดศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ครับ คือราคานี้เจ้าขยับราคาพูเสมอ ขยับขึ้นครับ เจ้ามองว่าฟุตบอลคู่นี้ครับ น่าจะมีผลแพ้ชนะครับ ฟุตบอลครับ เพราะว่าทีมเยือนก็มาสู้นะครับ ในราคา พูแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่าเจ้าบ้านจะเอาชนะไปได้ง่ายๆนะครับ ราคาพูแบบนี้ครับ มันเป็นราคาพูที่ทีมเยือนมาสู้ครับ เรามาดูผลงานการเจอกันของทั้งคู่ครับ เจอกันมาสี่นัดครับ ออกสูงแรกแค่หนึ่งเกมครับ จากสี่นัดครับ แต่ที่สำคัญครับ คือทั้งสี่เกมครับ ยิงสามประตูขึ้นไปครับ ออกสูงเต็มเวลาทั้งสี่เกมเลยครับ คู่นี้เจอกันเกมเดือดครับ ยิงกันค่อนข้างเยอะครับ สามประตูขึ้นครับ เรามาดูสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับ เจ้าบ้านครับสิบนัด หลังสุดครับ มีประตูในครึ่งแรกครับ เก้านัดจากสิบนัดครับ แล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็เก้านัดจากสิบนัดครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีประตูในครึ่งแรกและ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีสองประตูในเก้าสิบนาทีครับ ฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ มีประตูในครึ่งแรกครับ หกนัดจากสิบนัดครับ แล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็เจ็ดนัดจากสิบนัดครับ ขออธิบายอีกครั้งครับ สาเหตุที่ผมวิเคราะห์ เอาแค่สองประตูในเก้าสิบนาที เพราะว่าการลงทุนสูงแรกนั้น เราจะลงทุนสูงครึ่งแรก ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดห้า ครับ ไล่ลงมาครับ หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดห้า ถ้าครึ่งแรกไม่ยิงเราย้ำครึ่งหลังที่ราคา หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสอง ห้า เราจึงลุ้นแค่สองประตูในเก้าสิบนาทีครับ ก็ยิงสองประตูครึ่งหลังเราก็วินครับกินเต็มกันไปครับ เรามาดูผลงานการทำประตูและเสียประตูครับของฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับห้านัดหลังสุดนะครับ ยิงได้แปดประตูครับเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดหก เสียหกประตูครับเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสอง ครับยิงทุกนัดเสียทุกนัดเช่นกัน เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดครับห้านัดครับยิงได้ห้าประตูครับเฉลี่ยนัดละหนึ่งประตูครับเสียแปดประตูครับเสียนัดละ หนึ่งจุดหก ประตูครับ ทีมเยือนก็ยิงทุกนัดเสียทุกนัดเช่นกันครับแต่กองหลังนั้นค่อนข้างเสียประตูเยอะกว่าครับ และฟุตบอลคู่นี้ครับราคาเปิดมาให้มาเปิดเกมแรกกันโอกาสมีประตูครับเกิดขึ้นสูงนะครับฟุตบอลในราคาแบบนี้ครับ ผมมีคู่นี้ครับมาเป็นคู่วิเคราะห์ตัว วี พี ของผมครับประจำวันอังคารครับวันนี้ครับที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวห้าทุ่มครับเรามาลุ้นบอลกันครับสวัสดีครับ